เครื่องแกง
บ้านถ้ำตาทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง sumale ศรีรุ่งเรืองผู้ใหญ่บ้านบ้านถ้ำตาทองค่ะ เป็นประธานกลุ่มเครื่องแกงของกลุ่มบ้านถ้ำตาทองหมู่ที่7ตำบลเขาค่ายอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะคะ จุดเริ่มต้นของการจัดตั้งกลุ่มเครื่องแกงบ้านถ้ำตาทองนะคะ คือแรงบันดาลใจก็ในชุมชนได้ปลูกวัตถุดิบ ซึ่งเป็นตาคลาย เป็นข่า เป็นกระชาย เป็นพริกสด ในกลุ่มได้รับซื้อวัตถุดิบจากชาวบ้าน ซึ่งได้นำมาแปรรูปเป็นเครื่องแกงทำให้ในชุมชนได้มีรายได้เพิ่มขึ้น อีกอย่างหนึ่งทางกลุ่มจะเน้นถึงความสะอาดเป็นหลักทำให้คนในชุมชน และผู้บริโภคได้กินเครื่องแกงที่มีความสะอาด แล้วก็รสชาติที่เข้มข้นแล้วอร่อย ภายหลังก็ได้มีการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนอำเภอสวีให้ไปจดทะเบียนขึ้นเป็นสินค้าOTOPนะคะ เครื่องแกงของกลุ่มบ้านถ้ำตาทองนะคะ มี4อย่าง มีแกงส้มนะคะ แกงเขียวหวาน แกงกะทิ แกงพริกหยาบค่ะ พิเศษที่สุดก็คือแกงพริกหยาบ ซึ่งตรงนี้ถ้าท่านได้ชอบที่ว่ารสจัดรสเข้มข้นรสเผ็ดให้ท่านนำเครื่องแกงพริกหยาบไปปรุงอาหาร ซึ่งจะเป็นเอาไป แกงป่าคั่วกลิ้งได้เลยนะคะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์เครื่องแกงกลุ่มบ้านถ้ำตาทอง ช่องทางติดต่อทางโทรศัพท์ 082-805-4165 หรือทาง ID Line sumale1708 หรืออีกช่องทางทางเฟซพริกแกงใต้รสเด็ดเผ็ดทุกคำค่ะ พริกแกงใต้
รสเด็ดเผ็ดทุกคำ